สวัสดีนะครับทุกคน วันนี้มาอยู่กับสายไฮเอ็นะครับ วันนี้จะมาสอนเปลี่ยนรหัส Wi-Fi ของ True นะครับ เป็นเราเตอร์ของ ไม่ใช่ดิเป็นรุ่นของ F612C นะครับ หรือรุ่นอื่นก็ได้จะได้นะครับ ให้มาเว็บนี้เลยนะครับ เนี่ยครับ ดู IP ครับ 192.168.2.21 นะครับ ถ้าเปลี่ยนผ่านเว็บนี้ไม่น่าจะได้นะครับ ผมลองแล้ว ให้เราเปลี่ยนเว็บนี้เลยก็ได้ครับ ตรง ID ให้กรอกเป็นแอดมินไปครับ ส่วนรหัสผ่านให้กรอกเป็น password ไปเลยนะครับ password ยังไงใช่ไหมครับ password อย่างเงี้ยครับปึ๊บ ว่ามันเป็นค่าเดิมที่แบบเขาตั้งมาแล้วใช่ไหมครับ แต่นี่คือรหัสผ่านผมได้ตั้งแล้วนะครับ ผมก็กรอกรหัสผ่านของผมไปปึ๊บปึ๊บนี่ครับเข้าสู่ระบบไปอันนี้เราก็รอสักครู่นะครับ มันก็กำลังเข้าสู่ระบบให้ เห็นไหมครับ ก็ได้แล้วเนี่ย โอเค ถ้าอยากจะเปลี่ยนชื่อแล้วก็รหัส Wi-Fi ใช่ไหมครับ อันนี้ครับมันก็จะมีครับนะมี 2G แล้วก็ 5G นะครับคือเดี๋ยวผมลองมันดูตรง 2G ก่อนก็ได้ครับ ให้เรามาตรงที่เครือข่ายหลักครับปึ๊บนี่ครับ เราก็เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่ครับเนี่ย นี่คือชื่อเครือข่ายนะครับ SSID นะครับ กดตั้งเป็นชื่ออื่นเลยก็ได้ครับรหัสผ่านก็เหมือนกันครับ เรากดปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ครับ เรากดนำไปใช้ได้เลยเหมือนกันครับ ตรงนี้เหมือนกันนะ นี่ครับ เห็นปะปึ๊บนี่ครับ เนี่ย แล้วก็เปลี่ยนชื่ออะไรได้หมดเลยนะครับ ปิดก็ได้นะครับ ซ่อน SSID ก็ได้เนี่ย ส่วนการจัดการคืออะไรใช่ไหม ตรงเปลี่ยนรหัสผ่าน คือเปลี่ยนรหัสตรงนี้คือมันจะเป็นแบบยังไงอะคือแบบคนเห็นตอนเราเข้าสู่ระบบใช่ไหมครับ ตรงค่า password ที่มันว่างเปล่าใช่ไหมตรงนั้นนะครับให้เรากดเปลี่ยนใหม่เลยนะ แต่นี้หรือไม่เปลี่ยนก็ได้ครับโอเคครับ คลิปนี้ก็ได้จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ขอตัวลาเพียงแค่นี้นะ ถ้าใครเปลี่ยนไม่เป็นหรือสงสัยอะไรติดต่อมาได้ที่ Discord เลยนะครับผม บ๊ายบายครับ